มันอบเกลือ
ชม
แล้วก็ต้องไปแตกให้เกลือแตก
ปลาอบเกลือนะคะ ตอนไปไต้หวันนะคะ เอามาให้ชมกันค่ะ
อ๋อเกลือร้อน
อร่อยค่ะ ปลาอบเกลือ ที่ร้านเขาจะแกะให้เราด้วยเลยค่ะ
ไอ้ยา กลายเป็นเราพามันมาสองล้าน
ที่ไต้หวันนะคะ ทางไป
นึกว่า
แต่ก่อนนะคะ <laughs> อร่อยดี <laughs> ไม่เคยเห็นพากันดูใหญ่เลยค่ะ <laughs> น้องเขาจะแกะให้ แกะก้างให้เลยค่ะ ทานง่าย ไม่เค็มค่ะ เนื้อพอดีเลยค่ะ ทานได้
แบบนะ
แกะ
มันกับนมในคืนนี้ที่เราให้นะกี้
หนังลอกหนังออก เอาหนังออก
ที่มันเอาอะไรขาวอะไรแต่เล่มแล้วห่อโกโก้อูพอเลี้ยงคือมันยาว
เหมือนปลากระพงบ้านเราค่ะ
ยาวเยอะ ฮะ เห็นไหม
<laughs> พากันยืนดูน้องเขาก็ทำ
เลี้ยงบาจาง อุ้ยน่ากลัวยังแรงเลย
เป็นเด็กผู้ชายค่ะที่ทำให้ ที่ร้านอาหารไต้หวันนะคะ
เออแต่วันนี้ไม่ค่อยได้ชุกไงนะเปิดตุ้งไงตั้ง